หลังจบเกมที่บาร์เซโลนาเปิดรังคัมนูพ่ายให้กับบียาเรอัลด้วยสกอร์สามประตูต่อห้าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ชาบีเอร์นานเดซ อดีตกองกลางและกุนซือคนปัจจุบันของทีมเจ้าบุญทุ่มแสดงความรับผิดชอบด้วยการประกาศลาออกจากตำแหน่งซึ่งมีผลหลังจากในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปขณะเดียวกันชาบีก็รับรู้ถึงสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของตัวเองเป็นอย่างดีและมองว่าทีมต้องการความเปลี่ยนแปลงแต่เวลาสามเดือนต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหลังจากบาร์เซโลนาไม่แพ้ใครในลีกติดต่อกันถึง สิบสาม เกมและแฟนบอลส่วนใหญ่ออกมาเรียกร้องให้โค้ชวัย สี่สิบสี่ ปีอยู่คุมทีมต่อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาชาบีได้เข้าหารือกับโจลาปอต้าประธานสโมสรราฟายุเตรองประธานสโมสรและเดโก้ผู้อำนวยการด้านกีฬาโดยได้ข้อสรุปร่วมกันว่าเขาจะอยู่ทำหน้าที่นายใหญ่แห่งถิ่นคัมนูจนครบสัญญาปี สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้ในฤดูกาลนี้เจ้าบุญทุ่มจะส่อแววไร้ถ้วยรางวัลมาประดับตู้โชว์ก็ตามรายงานจากสื่อแดงกระทิงดุระบุว่าสถานการณ์ทางการเงินเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลาปอต้าต้องรั้งชาบีให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปซึ่งทีมบอร์ดบริหารบาร์เซโลนาก็ไม่เคยติดต่อกับเทรนเนอร์รายอื่นพร้อมกับหวังว่าจะโน้มน้าวให้ชาบีเปลี่ยนใจให้ได้โดยลาปอต้ารู้ดีว่าการหาผู้จัดการทีมที่มี ดี เอ็น เอ และรู้จักวัฒนธรรมของสโมสรนั้นเป็นเรื่องยากสื่อบางแห่งอ้างว่าบาร์เซโลนาวางตัวราฟามาเกตอดีตกองหลังของทีมซึ่งปัจจุบันเป็นโค้ชทีมชุดบีโทมัสทูเกิลที่จะแยกทางกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจบซีซั่นและฮานซีฟลิกอดีตกุนซือทีมชาติเยอรมันไว้เป็นทางเลือกกรณีชาบีอำลาตำแหน่งแต่แฟนบอลตั้งคำถามว่าทั้งสามคนจะทำผลงานได้ดีกว่าชาบีหรือไม่กับวิกฤตทางการเงินที่พวกเขาเผชิญอยู่ในเวลานี้ชาบีเป็นนักเตะระดับตำนานของบาร์เซโลนาที่ลงเล่นไปมากกว่า เจ็ดร้อย เกมพร้อมกับประสบความสำเร็จมากมายซึ่งการทำหน้าที่ฐานะกุนซือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็น่าพอใจในระดับหนึ่งหลังจากพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าและแชมป์ฟุตบอลถ้วยอย่างละหนึ่งสมัยรวมถึงการพัฒนาดาวรุ่งอย่างเปาคูบาซี่กองหลังวัย สิบเจ็ด ปีและลามินยามานกองหน้าวัย สิบหก ปีขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จขณะเดียวกันชาบีอธิบายถึงเหตุผลหลักที่ตัดสินใจจะคุมทีมบาร์เซโลนาต่อไปก็คือการสนับสนุนที่เขาได้รับจากประธานสโมสรคณะกรรมการบริหารนักเตะทุกคนในทีมและแฟนบอลตลอดช่วงสามเดือนที่ผ่านมาและเจ้าตัวมองว่าการอยู่กุมบังเหียนในถิ่นคัมนูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายลาปอต้ากล่าวหลังจากชาบีตัดสินใจอยู่คุมทีมต่อว่าแน่นอนว่าการสูญเสียมีผลกระทบตามมาและมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เดโก้และชาบีทำไปพร้อมกับเราเราไม่ได้บรรลุเป้าหมายเรื่องถ้วยแชมป์ในฤดูกาลนี้แต่มันก็มีแง่บวกโปรเจกต์นี้ได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนนอกจากนี้นันกอแต่ดาวรุ่งของเราก็ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกได้เราต้องขอบคุณการตัดสินใจอันกล้าหาญของชาบีซึ่งช่วยสโมสรได้จริงๆไม่มีใครรับประกันว่าชาบีจะทำให้บาร์เซโลนาก้าวไปสู่ความสำเร็จในซีซั่นหน้าได้หรือไม่แต่อย่างน้อยการที่เขาตัดสินใจอยู่ทำงานจนครบสัญญามันก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเจ้าบุญทุ่มอย่างแน่นอน